สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มาทำลาบปลาหมึกยัดไส้กันค่ะ ปลาหมึกที่ใช้วันนี้เป็นปลาหมึกกล้วย อันนี้ห้าร้อยกรัม ได้ประมาณนี้ เราใช้หมดเลย อันนี้ตัวก็จะลีบไม่ค่อยเต่งตึงเท่าไหร่นะคะ เราเอามาลองปั่นดูค่ะ ว่าถ้าเราปั่นแล้วตัวจะเต่งตึงขึ้นอีกมากไหม ใส่เกลือลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ถ้ามีเกลือเม็ดจะดีกว่า เกลือแกงแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย แล้วก็คน คนไปเรื่อยๆค่ะ วิธีการแบบนี้เรียกว่าการปั่นหมึก ปั่นเพื่อให้เนื้อเด้งเต่งตึงเหมือนกับจับขึ้นมาใหม่ๆ ส่วนมากจะใช้กับหมึกอาเจน หมึกอาเจนก็คือปลาหมึกที่นำเข้ามาจากประเทศอาร์เจนตินา อุรุกวัย เขาจะแช่แข็งมา พอเอามาละลายแล้วตัวก็จะเหี่ยวเหมือนกับปลาหมึกเก่าๆ เขาก็จะเอามาปั่นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าทำเยอะๆก็ใช้เครื่องมือ เครื่องมือในการปั่นก็คือ เอ่อ เครื่องซักผ้า พอปั่นแล้วเนื้อก็จะเด้งเต่งตึงขึ้นมากเลย แต่ว่าเนื้อจะไม่หวานเท่ากับปลาหมึกไทยนะคะ ปั่น สิบห้า นาทีก็พอ เพราะว่าปลาหมึกเราน้อย แต่ปั่นนานกว่านี้ก็ได้นะคะ ที่เขาปั่นขายกันเขาก็จะปั่นเป็นชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะปั่นแล้วเนื้อก็จะเด้งขึ้นมา หนวดที่เหี่ยวก็เด้งขึ้นมาเป็นปลาหมึกดูสดมากเลยค่ะ เทน้ำเกลือออกค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดปลาหมึก โดยที่เราดึงหนวดปลาหมึกขึ้นมา ก็จะมีไส้ติดขึ้นมาเป็นยวงเลย ตรงนี้ก็คือถุงหมึก ใช้มีดตัดออกไปค่ะ อย่าให้แตก ถุงหมึกจะทะลักออกมาได้ เป็นสีดำๆค่ะ แล้วก็เอามีดเฉือนตรงข้างตา เอาตาออก อย่าเฉือนเข้าไปในตาปลาหมึกนะคะ จะมีหมึกดำเหมือนกัน แต่ก็ไม่มาก ส่วนตรงกลางของหนวดก็จะเป็นปาก ปากปลาหมึกก็จะผ่าลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาฟันปลาหมึกออก อันนี้ที่แข็งๆ อันนี้ก็คือฟันของปลาหมึก แล้วเราก็ดึงกระดองในตัวปลาหมึกออกมา ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเสร็จแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดปลาหมึกสักสองครั้งเพื่อลดความเค็ม แล้วก็ล้างเอาคราบหมึกที่เราอาจจะทำแตกไว้ ปลาหมึกอันนี้ตัวไม่ใหญ่มากเราก็จะหั่นครึ่งเลย เดี๋ยวทำสุกแล้วก็จะหดลงอีก แต่ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็หั่นสาม หั่นสี่ก็ได้ค่ะ ค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราเอาหมูสับยัดลงไปในตัวปลาหมึก หมูสับไม่ได้ปรุงรสอะไรนะคะ อันนี้ตามชอบค่ะ ปรุงก็ได้ไม่ปรุงก็ได้ หมูสับเราไม่ต้องยัดให้เต็มมาก เพราะว่าเดี๋ยวทำสุกแล้วปลาหมึกก็จะหดลงมาอีก จะได้หดมาพอดีกันค่ะ ตัวนี้มีไข่เราก็จะไม่ใส่เนื้อหมูลงไป ก็ทำจนหมดค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาตั้งน้ำลวกปลาหมึกกันเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดๆ แล้วก็เอาหนวดปลาหมึกกับที่มีไข่ลงลวกก่อน แยกกันค่ะ อันนี้จะสุกง่าย สุกได้เร็วกว่าที่มีไส้หมูสับ รอจนน้ำกลับมาเดือดอีกครั้งค่ะ ก็เอาขึ้นเลย แล้วก็ให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งค่อยเอาที่มีไส้หมูสับใส่ลงไป ทิ้งไว้ให้เดือดสักครู่หนึ่งให้ไส้หมูสับข้างในสุกก่อน อันนี้ได้แล้วค่ะ เราตักขึ้นเลย ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ผักที่จะใส่ในลาบก็มีต้นหอมใช้หนึ่งต้น ผักชีไทย ผักชีฝรั่งใช้อย่างละหนึ่งต้น เอามาซอยไว้ค่ะ ซอยหัวหอมแดง สองสาม หัว มะนาวใช้ประมาณสามลูกค่ะ เสร็จแล้วเรามาปรุงน้ำลาบกันก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปในชามผสม ตามด้วยพริกป่นมากน้อยตามชอบค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวค่ะ สี่ช้อนโต๊ะ เราใช้สัดส่วนเป็นน้ำปลาหนึ่งส่วน น้ำมะนาวสองส่วนนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนค่ะ น้ำตาลละลายหมดแล้วเราก็ชิมรสค่ะ ชิมรสดูก่อน ถ้ายังขาดรสอะไรเราก็ปรุงเพิ่ม ก่อนที่เราจะใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่เราใส่ทีหลัง เพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนก็จะไปดูดน้ำปรุงหมดนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ก็เอาปลาหมึกใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ เอาผักทุกอย่างที่เราหั่นไว้ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนคนให้เราเอียงชามจะได้คนได้ง่ายๆ เราคนแบบโยงๆ คนวนไปค่ะ คนให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลย ทานได้ทั้งกับข้าว ทานเล่นหรือจะเป็นกับแกล้มก็แซ่บ ใส่พริกซอยลงไป หรือใส่ลูกโดดไว้สำหรับคนที่ทานเผ็ดให้เคี้ยวเพิ่มความแซ่บอีกนะคะ ปลาหมึกเรายัดไส้ไว้ชิ้นใหญ่ทานเต็มปากเต็มคำ รสที่ปรุงไว้ก็แซ่บทั้งเปรี้ยวเค็มเผ็ด มีรสหวานจากหมูสับ รับรองวางไม่ลงค่ะ ค่ะ วันนี้เสิร์ฟลาบปลาหมึกยัดไส้ไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าทำอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ